สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ พบกับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันศุกร์วันนี้ก็มีฟุตบอลก็ค่อนข้างยังจะน้อยอยู่นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกบุนเดสลีกาสองนะครับเป็นคู่ระหว่างดินาโม เดรสเดนครับเจอกับชาลเก้ ศูนย์สี่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับเตะกันที่สนามลูดอฟฮาบิกสตาดิโอนนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับดินาโม เดรสเดนอยู่อันดับที่ สิบหก รั้งท้ายของตารางนะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบสาม เกม ยิงได้ ยี่สิบหก เสียไป สามสิบหก ประตูมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนครับ ส่วนฝั่งชาลเก้ ศูนย์สี่ นะครับอยู่อันดับที่ สี่ แข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ไป แปด เกม ยิงได้ ห้าสิบสี่ เสียไป สามสิบสาม ประตู มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ ทั้ง สอง ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ สี่ ครั้งนะครับ ก็เป็นดินาโม เดรสเดนชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เป็นชาเก้ครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง ครั้งครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการดินาโม เดรสเดนเก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง นัด เสมอ หก แล้วก็แพ้ไป สาม เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ดินาโม เดรสเดนเปิดบ้านเอาชนะสโลวานลิเบเรสทีมจากสาธารณเช็กเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของดินาโม เดรสเดนก็จะเป็นเกมที่ดินาโม เดรสเดนจะไปเยือนซาวฮาเซนในวันที่ สิบ เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ส่วนฝั่งชาลเก้ ศูนย์สี่ นะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะมาได้ ห้า นัดเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ชาลเก้ครับเปิดบ้านเอาชนะฮันโนเวอร์มาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของชาลเก้ก็จะเป็นเกมที่ชาลเก้เปิดบ้านรอเจอกับไฮเดนเฮมในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเดนาโม เดรสเดนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลับมาจากพักเบรกทีมชาตินะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของเดนาโม เดรสเดนก็จะมีอยู่ถึง เจ็ด รายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโคนิกส์ดอฟเฟอร์ เควินเอดเลอร์ เซบาสเตียนไมล์ คริสลอฟ ลูก้าเฮอร์แมน ปีเตอร์เวลาโชดิมอส แล้วก็แพทริกเวเกอร์นะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าดินาโม เดรสเดนจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ตัวปั้นเกมนะครับก็จะใช้ตัวหลักอย่างคริสตอฟดาเฟอร์เนอร์ที่ฤดูกาลนี้กดไปแล้ว สิบเก้า ประตูนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวทีเด็ดประจำทีมวันนี้เลยนะครับสำหรับดาเฟอร์เนอร์จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมวันนี้นะครับแล้วก็คู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้โคนิกดอฟเฟอร์จับคู่กับบอเลโลนะครับ ส่วนฝั่งชาลเก้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ หก รายก็จะประกอบไปด้วยมาร์ค สลาคอฟสกี้ แดนนี่ ลัสซ่า ดองจยุงลี แอนเดสวินเฮม เมเมตชันไอดิน แล้วก็มิเชลแลงเกอร์นะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าชาลเก้ศูนย์สี่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ ซึ่งคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้มาริอุสบูเตอร์ ที่ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดกดไป เจ็ด ประตู จะจับคู่กับไซมอนเดรอสดาวซันโวของทีมที่ยิงไปแล้ว สิบเก้า ประตูวันนี้จะจับคู่กันในแดนหน้านะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เจ้าบ้านเดนาโม เดรสเดนนะครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ ถึงแม้ว่าผลงานของเดนาโม เดรสเดนจะดูไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าผลประกอบการเนี่ย จาก ห้า เกมที่ผ่านมาครับเดนาโม เดรสเดนพา win ไปถึง สี่ เกมเลยนะนะครับแล้วก็ติดลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งชาลเก้ศูนย์สี่นะครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม ฟอร์มของชาลเก้ในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับ ผลประกอบการครับจาก ห้า เกมที่ผ่านมาพา win ไป สาม เกม ติดลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่ชาลเก้ศูนย์สี่ต่ออยู่ที่ปปนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับถ้าเทียบกันที่คุณภาพผู้เล่นและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยทีมเยือนชาลเก้ดูดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ดังนั้นครับคู่นี้ไม่คิดอะไรมากครับ ทีมเยือนอย่างชาลเก้ศูนย์สี่ที่ฟอร์มดีมาตลอดนะครับ เชื่อว่าเกมนี้อันดับแรกชาลเก้น่าจะไม่แพ้ออกไปนะครับ บวกกับเจ้าบ้านครับดินาโมเดรสเดนมีปัญหาเรื่องเกมรับนะครับ ส่วนฝั่งชาลเก้เองครับก็มีดีที่เกมรุก ฉะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าทีมเยือนน่าจะมีมากกว่าหนึ่งแต้มแน่นอน ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างชาลเก้ศูนย์สี่เฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับ ไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินครับ เจอกับ เอฟ ซี โคโลญนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอนอันแดอันเตนฟอร์สเตไลนะครับ จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับยูเนี่ยนเบอร์ลินอยู่อันดับที่เก้า แข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ แปด แพ้ไป เก้า เกม ยิงได้ สามสิบสาม เสียไป สามสิบแปด ประตู มีอยู่ สามสิบแปด คะแนนครับ ส่วนฝั่ง เอฟ ซี โคโลญอยู่อันดับที่เก้านะครับ แข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ สิบ แพ้ไป เจ็ด เกม ยิงได้ สามสิบแปด เสียไป สี่สิบ ประตู มีอยู่ สี่สิบ คะแนนครับ ซึ่งทั้งสองทีมก็คะแนนห่างกันอยู่ที่ สอง คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับ ผลงาน Head to Head นะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินเก็บชัยชนะมาได้ ห้า นัด เสมอกัน สอง นัด แล้วก็เป็นฝั่งโคโลญครับ เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดครับ ฟอร์มโดยรวมนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป ห้า เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ยูเนี่ยนเบอร์ลิน แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ โปรแกรมนัดถัดไปนะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับมีเกมดาร์บี้แมตช์สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นเกมที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินจะไปเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้ครับส่วนฝั่งโคโลนนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะมาได้ สี่ นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โคโลนครับเอาชนะเซเบเกอร์มาด้วยสกอร์ แปดประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของโคโลนก็จะเป็นเกมที่โคโลนเปิดบ้านรอเจอกับไมน์ศูนย์ห้าในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงเช่นเดียวกันครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับยูเนี่ยนเบอร์ลินภายใต้การคุมทีมของอูดฟิชเชอร์นะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะขาดเพียงแค่เคอิตะเอนโดมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นที่มีอาการบาดเจ็บและยังคงต้องรักษาตัวกันต่อไปนะครับ นอกนั้นเนี่ยขุมกำลังก็ค่อนข้างจะ full team นะครับ โดยที่ผู้เล่นที่มีรายชื่อตรงนี้ก็ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามเท่านั้นเองนะครับ โดยนี้ครับยูเนี่ยนเบอร์ลินจะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ตรงกลางตัวตัดเกมก็จะเป็นรานี่เคดิล่านะครับ กองกลางตัวสนับสนุนเนี่ยก็จะเป็นคิชาโปเมลจับคู่กับเกงกิฮารางูชินะครับ playmaker วันนี้นะครับจะใช้เซรันโดเบเกอร์นะครับ หน้าเป้าก็จะวางไตโวอัลโวยินี่ลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่ง เอฟ ซี โคโลนนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเบนโนชมิดนะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นออนเดดูด้านะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่มีรายชื่อตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามทั้งนั้นเลยนะครับ โดยวันนี้ครับ เอฟ ซี โคโลนจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ตัวปั้นเกมวันนี้นะครับก็จะใช้มาร์คอุดเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับ คู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้อองโตนี่มอเดสจับคู่กับเซบาสเตียนแอนเดอร์สันจะลงล่าตะข่ายคู่กันในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ ทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเจ้าบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลินอยู่อันดับที่ เก้า นะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ ถ้าเราไปส่องผลประกอบการเนี่ยยูเนี่ยนเบอร์ลินจาก ห้า เกมที่ผ่านมาพา win ไปเพียงแค่ สอง เกม แล้วก็ติดลบไป สาม เกม ซึ่ง สาม เกมหลังสุดเนี่ยยูเนี่ยนเบอร์ลินพาลบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนฝั่ง เอฟ ซี โคโลนนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ ผลประกอบการของฝั่งโคโลนนะครับจาก ห้า เกมที่ผ่านมาโคโลนพา win ไป สาม เกม แล้วก็ติดลบไป สอง เกม ซึ่งข้อสังเกตก็จะเห็นได้ชัดว่า สาม เกมหลังสุดโคโลนพาบวกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมาก เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับ ซึ่งดูทรงแล้วราคาก็น่าจะแข็ง ไม่ไหลไปไหนเลยนะครับ ฉะนั้นคู่นี้นะครับถ้าเรทเปิดมาราคาปอปอเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะสูสีกันแล้วก็คู่นี้เนี่ยดูทรงแล้วคู่นี้เวลาเจอกันทีไรมักจะมีสกอร์มากกว่า สาม ลูกเกือบทุกนัดเลยนะครับ คู่นี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพ่วงสกอร์สูงไปด้วยก็จะดีนะครับ คู่นี้ครับผมจึงคิดว่าผลสกอร์น่าจะออกไปที่หน้าเสมอนะครับ ฉะนั้น คู่นี้จาก rate ที่เปิดมานะครับเชื่อว่าโคโลนไม่น่าแพ้ออกไปนะครับคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ เอฟ ซี โคโลญยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ สาม นะครับ เราไปกันที่ศึก อี เอฟ แอล Championship อังกฤษนะครับ เป็นคู่ระหว่าง ฮัลล์ ซิตี้ ครับ เจอกับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์ นะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนาม The เอ็ม เค เอ็ม Stadium เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้าน ฮัลล์ ซิตี้ อยู่อันดับที่ ยี่สิบ แข่งไปแล้ว สามสิบเก้า นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ไป ยี่สิบ เกม ยิงได้ สามสิบสาม เสียไป สี่สิบ ประตูมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนนครับ ส่วนฝั่ง ฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์ นะครับ อยู่อันดับที่ สี่ แข่งไปแล้ว สามสิบเก้า นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ไป สิบ เกม ยิงได้ ห้าสิบเอ็ด เสียไป สี่สิบสาม ประตู มีอยู่ หกสิบสาม คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับ ทั้งสองทีมนี้นะครับ นับย้อนกลับไปครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย ฮัลล์ ซิตี้ เก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัด เสมอกัน หนึ่ง นัด แล้วก็เป็นฝั่ง ฮัดเดอร์ฟิลด์ ครับ เก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัดครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ฮัลล์ ซิตี้ เก็บชัยชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป ห้า เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ ฮัลล์ ซิตี้ ครับ เปิดบ้านแพ้กับลูตันทาวน์ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของ ฮัลล์ ซิตี้ ก็จะเป็นเกมที่ ฮัลล์ ซิตี้ จะไปเยือนสนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมเป็นสนามของมิดเดิลสโบรในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ส่วนฝั่ง ฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์ นะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สาม เกม เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ ฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์ นะครับ แพ้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ โปรแกรมนัดถัดไปของ ฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์ ก็จะลงเตะในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ก็จะเปิดบ้านรอเจอกับลูตันทาวน์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน ฮัลล์ ซิตี้ นะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ สาม รายก็จะประกอบไปด้วย เลวี่คอย แอนดี้แคนนอน แล้วก็จอร์จเอ็มมานูเอล นะครับ โดยวันนี้ครับกุนซืออย่างโชต้าอัลเวลาเซ่จะวางระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ โดยจะมีดีนลูอิสพอตเตอร์ที่ลงเล่นไปแล้ว สามสิบเก้า นัด กดไป แปด ประตูเนี่ย จะเป็น playmaker เป็นตัวสร้างสรรค์เกมแนวนี้ ซึ่งลูอิสพอตเตอร์ก็เป็นดาวซัลโวของทีมด้วยนะครับ แล้วก็คู่หน้าวันนี้นะครับ จะใช้มาคัสฟอเรสจับคู่กับทอมเอฟจะลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ภายใต้การคุมทีมของคาร์ลอสเกอร์เบลานนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ สาม รายก็จะประกอบไปด้วยไลอันโคฟิลโรนัลโดแอรอน แล้วก็อเล็กซ์วาเลโคนะครับ โดยวันนี้ครับคาดว่ากอเบลานจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ โดยที่จะมีจอร์จโคโลมาจับคู่กับแดนนี่วอร์ดจะลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้ครับ คู่ตรงกลางนะครับ คู่ตรงกลางวันนี้นะครับ จะใช้โจนาธานลัสเซลจับคู่กับลูอิสโอเบเอนเล่นเป็นตัวคุมจังหวะแดนกลางวันนี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับ ถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ เจ้าบ้านฮัลล์ซิตี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ซึ่งผลประกอบการจาก ห้า เกมที่ผ่านมาฮัลล์ซิตี้พา win ไป สาม เกม แล้วก็ติดลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับอยู่อันดับที่ สี่ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม เกม ผลประกอบการของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็จาก ห้า เกมที่ผ่านมาพา win ไปเพียงแค่ สอง เกม แล้วก็ติดลบไป สาม เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวันนี้ rate เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ต่ออยู่ที่ปอปอนะครับ จาก rate ราคานี้เนี่ยดูทรงแล้วน่าจะไหลไปทางราคาเสมอด้วยนะครับ ซึ่งราคาคู่นี้ก็ราคาแปลกๆ เนื่องจากปกติแล้วฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จะมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้แต่ในช่วงหลังครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฟอร์มเริ่ม drop ฟอร์มเริ่มตกไปนะครับ แต่ถึงนะครับทั้งเกรดผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ทีมเยือนเหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยเดียว บวกกับผลงานในฤดูกาลนี้การเล่นเป็นทีมเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับ ผิดกับฝั่งฮัลล์ซิตี้ที่ลงเล่นไปในบ้าน สิบเก้า นัดเนี่ยชนะไปแค่ ห้า เกม ดังนั้นเนี่ยฮัลล์ซิตี้นี่ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกมองถึงผลกำไรจากคู่นี้อยู่ฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับน่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ต่อฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ สี่ นะครับ เป็นศึกเซกุนดาดิวิชั่นของสเปนนะครับ เป็นคู่ระหว่างคิโรนาครับเจอกับมาลาก้านะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิมูนิซิปัลเดมอนติลิวีเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านคิโรนาอยู่อันดับที่ สี่ แข่งไปแล้ว สามสิบสาม นัดชนะ สิบหก เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบ เกม ยิงได้ ห้าสิบ เสียไป สามสิบห้า ประตูมีอยู่ ห้าสิบห้า คะแนนครับ ส่วนฝั่งมาลาก้านะครับอยู่อันดับที่ สิบแปด แข่งไปแล้ว สามสิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ สิบ แพ้ไป สิบสี่ เกม ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสียไป สี่สิบเจ็ด ประตูมีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับ เจ็ด นัดหลังสุดนะครับคิโรนาชนะมาได้ สาม นัด เสมอกัน หนึ่ง นัด แล้วก็เป็นมาลาก้าครับชนะไปได้ สาม นัดครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของคิโรนาเก็บชัยชนะมาได้ ห้า นัดเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่คิโรนาเอาชนะอัลเมเรียมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ โปรแกรมนัดถัดไปของคิโรนาก็จะเป็นเกมที่คิโรนาจะไปเยือนเรอัลซาราโกซาในวันที่ สิบ เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ส่วนฝั่งมาลาก้านะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง นัดเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป หก เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่มาลาก้าเปิดบ้านแพ้ให้กับอูเอสกาไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของมาลาก้าก็จะเป็นเกมที่มาลาก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลบายาโดลิดในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้ครับผม เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านคิโรนาภายใต้การคุมทีมของมิเชลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะเป็นอิบราฮิมาเกเบ้กับดาริโอซาเมนโตนะครับแล้วก็จะมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนเนี่ยอยู่สามรายด้วยกันก็จะมีอเล็กซ์กาเซีย ลามอนชาเลสแล้วก็บอค่ากาเซียนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ามิเชลจะวางระบบ สาม ห้า สอง นะครับตรงกลางครับก็จะวางโปโซลาโนกับอเล็กซ์กาเซียเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับแล้วก็คู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้นาเอลปูโตสที่ลงเล่นไปแล้วสามสิบนัดกดไปเก้าประตูจับคู่กับหัวหอกตัวเก่าอย่างคริสเตียนสตูอานี่ที่ลงเล่นไปแล้วยี่สิบแปดนัดกดไปแล้วสิบเจ็ดประตูนำดาวส่วนของทีมจะลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนมาลาก้านะครับภายใต้การคุมทีมของนัชโชกอนซาเลสนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วยไคโลซัมเปริโอกับควนเดริบัสนะครับนอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของมาลาก้าก็อยู่กันครบโดยที่วันนี้ครับนัชโชกอนซาเลสจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับตรงกลางนะครับก็จะใช้เฟบาสจับคู่กับโคซาเบสคอยปั้นเกมในแดนกลางวันนี้นะครับแล้วก็จะมีคู่หน้าในวันนี้ก็จะเป็นเปาลิโนลงเล่นคู่กับแบนดอนโตมัสจะลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งฟอร์มการเล่นและก็ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับเจ้าบ้านคิโรนาอยู่อันดับที่สี่ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ห้าเกมหลังสุดคิโรนายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับผลประกอบการนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเลยนะครับคิโรนาจากห้าเกมที่ผ่านมาคิโรนาพาตีบวกไปถึงห้าเกมรวดเลยนะครับฉะนั้นผลงานแบบนี้เป็นผลงานที่ perfect มากเลยทีเดียวนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีบวกอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนฝั่งมาลาก้าอยู่อันดับที่สิบแปดฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับซึ่งผลประกอบการเนี่ยแตกต่างจากคิโรนาเลยนะครับมาลาก้าจากห้าเกมที่ผ่านมาพาตีบวกไปอยู่ที่เกมเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยสี่เกมติดลบหมดเลยแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดติดลบมาสามเกมรวดเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านคิโรนาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่ราคาจะเปิดมาถึงครึ่งควบลูกเพราะว่าทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเจ้าบ้านคิโรนาดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจนซึ่งคิโรนาในฤดูกาลนี้มีดีที่เกมรุกจริงๆนะครับกับผลงานการเล่นในบ้านเนี่ยฟอร์มการเล่นในบ้านของคิโรนาจากสิบเจ็ดนัดในฤดูกาลนี้ชนะไปถึงสิบนัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสี่เกมนะครับในบ้านนะครับคิโรนากดไปได้สามสิบเอ็ดลูกถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฝั่งมาลาก้าฟอร์มการเล่นทีมเยือนในฤดูกาลนี้จาก สิบหก เกมนะครับชนะไปได้เพียงแค่ สอง เกมนะครับเสมอ ห้า เกม แล้วก็แพ้ไป เก้า เกม เรียกได้ว่าผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของมาลาก้าเนี่ยไม่สู้ดีเลยนะครับจากการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับมาลาก้าเสียไปถึง ยี่สิบเก้า ลูกนะครับเรียกได้ว่าผลงานค่อนข้างจะเละเทะนะครับยามการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับคู่นี้นะครับไม่คิดมากเลยครับถ้ามองถึงผลกำไรคู่นี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้คิโรน่าน่าจะเก็บ สาม แต้มในบ้านได้นะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านคิโรน่าลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกโปรตุเกสนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งบราก้าเจอกับเบนฟิก้านะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอมูนิซิปัลเดบราก้านะครับเตะกันในเวลาตีสองสิบห้านะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบราก้าอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ไป หก เกมยิงได้ สี่สิบสาม เสียไป ยี่สิบหก ประตู มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนนครับส่วนฝั่งเบนฟิก้าอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเก้า เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ เกมยิงได้ หกสิบแปด เสียไป ยี่สิบห้า ประตูมีอยู่ หกสิบเอ็ด คะแนนครับซึ่งทั้งสองทีมนี้นะครับผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยต่างกันแค่อันดับเดียวแต่ว่าคะแนนจริงนะครับห่างกันอยู่ที่ สิบสอง คะแนนเลยทีเดียวนะครับผลงาน Head to Head นะครับนับย้อนกลับไปครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยทั้งสองทีมนี้เป็นฝั่งบาก้าเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด แล้วก็เป็นฝั่งเบนฟิก้าครับเก็บชัยชนะไปได้ หก นัดครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับคู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและทีเด็ดกันในไลน์นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี นี้กันได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับดินาโม เดรสเดนกับชาเก้ศูนย์สี่ผมเลือกต่อไปที่ชาเก้คู่ที่สองครับยูเนี่ยนเบอร์ลินกับโคโลญจน์ผมเลือกลองไปที่โคโลญจน์คู่ที่สามครับฮัลล์ซิตี้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ผมขอเลือกต่อไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์คู่ที่สี่ครับคิโรนากับมาลาก้าคู่นี้ผมต่อไปที่คิโรนาและคู่ที่ห้าครับบราก้ากับเบนฟิก้าคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ